ให้เพิ่นลื้อได้รถเสานี่เนาะ เพราะว่าดื้อก่อนดื้อก่อนเนาะ เอาออกซะ เพราะว่าคนอยู่ตลอดอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าสำคัญเบิ่งตะปูได้เนาะ <laughs> โดย
โอ้ยว่าบ่ได้เด้ เพื่อเราได้แบบนี้เราเปลี่ยนแปลงก็มีได้ โอ้ ได้เฮือนงามเราก็อยากให้มันสะอาด
แม่นพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ยัง เฮายังบ่ได้หรอก เพราะว่าเอาผ้าพี่น้องเอ้ย ให้มันแน่นก่อน แล้วเฮาจะค่อยแกะออก มาเปิดทางนี้เนาะ ฮะ โอ้
สาธุ ดีใจนำเด้อ
ลงไปเด้อ
ดีใจเจ้าของเงินใจดี
เอาเนาะพี่น้องเนาะ มาต่อกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย กะยังรอเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งนำกัน ไม้ฝาเฌอร่า พี่น้อง FC ก็ลุ้นนำกันหลายได้ว่าสิเป็นสีหยังเนาะพี่น้องเนาะ หลักๆ เลยกับพี่น้องว่าสีขาวหรือว่าสีเทาเนาะ แต่ว่าขาวนี่เพราะว่าหน้าต่างก็เป็นขาวได้พี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ นะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คน พบเจอกันคือเก่าคือเดิมครับ บ่าวเสียงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นสะพานบุญในทางพี่ใจดีเนาะ หรือว่าทางพี่ลอยคือเก่าคือเดิมนั่นแหละพี่น้องเนาะ กำลังรอไม้ฝาเฌอร่าอยู่พี่น้องเนาะ กำลังเดินทางมาอยู่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งนำกันเนาะ ราคาว่าสิเบิดส่ำใด แล้วก็แผ่นมีจักแผ่นเนาะพี่น้อง บ่าวเสียงสั่งมาก่อน ให้ทางพ่อตาเพิ่นจับย่อย หรือว่ามุงก่อน หรือว่าเข้าผ่ากัน เดี๋ยวจั่งพูดคุยว่ามันเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ โดย มาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาแล้ว มาสองคันเลยบ่นะ ปะกุ้ย คือสั่งฝาเฌอร่าชื่อมาสองคันเลยนี่ น้องพี่น้องเนาะ โดย เอา จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณทางพี่ลอยเลยพี่น้องเด้อเนาะ ที่ได้วางใจทางบ่าวเสียงนี่เป็นสะพานบุญให้เด้อเนาะ จั่งใดก็ขอให้พี่ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ พร้อมด้วยครอบครัว ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมาดปรารถนา ธุรกิจการงานการค้าการขายต่างๆ ก็ขอให้ราบให้รื่น ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะ สาธุเนาะพี่น้องเนาะ เอา ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ผู้ ป๊า ใส่เคนมาเลยอันนี้เนาะ สุดยอดเลยอันนี้เนาะ เอาเนาะ เอา สบายดีเด้อ เอาเนาะ เอา เดี๋ยวจักหน่อยเนาะ คลิปที่แล้วยังบ่ทันไป คลิปนี้สิไปส่งน้องเพิ่นนี่รอพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเนาะ โอ้ สนเข่าได้เนาะ ยืมกุ๊บแหน่แป๊บนึง หน้าใหม่ได้พี่น้องอีกเนาะ มันฮ้อนแดดซ้ำ เดี๋ยวมะมันนี่โคตรแระนี่เนาะ ทางน้องโมนี่ยังทันได้มาเนาะ
สบายดี
โดย
แล้วคือมาฮ้อนใช่ป่ะเสียง
ไปแม่ไปหาใส่กรุ๊ปแม่
บ่มีทุกเด้หมวกเลย
อ๋อโอ้ยหมวกอะไร อันนี้บ่มันจะเย็นอยู่ <laughs> เปิดห้องมาหมวกอากาศเย็นบ่นี่นะ
แม่
แต่ว่าหน้าใหม่ได้เนาะ ให้เพิ่นลื้อได้รถเสานี่เนาะ
โดย
เพราะว่าดื้อก่อนดื้อก่อนเนาะ เอาออกซะ เพราะว่าคนอยู่ตลอดอยู่แล้วเนาะแต่ว่าสำคัญเบิ่งตะปูได้เนาะ มาเลย อ่ะแล้วเอาไว้พื้นตารางกันแล้วก่อน เนาะ แยบน้องเอ้ย เข้ามาห่มก่อนก็ได้เด้อคันว่านั่นกะฮ้อนแดดได้เนาะ แดดฮ้อนเอาแห้ง โดยอันหม่องเพิ่นเลี้ยงไว้ให้ในอันน่ะ พี่น้องเนาะโซนตัวนี้ปิดไปเลยแต่สิเฮ็ดระเบียงนี่แหละเนาะ หน้าต่างใส่ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว มีแต่ว่าเนาะพี่น้องเนาะ รองงบหลังคา เพราะว่าฟ้านี่มีได้พี่น้องงบหลังคากับค่าจ้างเนาะพี่น้องเนาะ ค่าจ้างนี่ก็ยังบ่ทันได้ถามทางทีมงานพ่อตาเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นสิเอาเท่าใดเดี๋ยวบ่เสียง ถามอีกทีนึงเดี๋ยวจะแจ้งพี่แจ้งน้องนำกันอีกทีนึงเนาะ แต่ตอนนี้มาเอาไม้ฝาสลาแล้วก็เบิ่งนำกันสีสันเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อมาเด้อ บ่ใหญ่ดีเนาะนี่เนาะรถเรานี่ โจมตัวนี้ออกก่อนไปยังเนาะมันสิบ่อันนี้บ่
เอาก็ได้หรอกวะ
เอาบันไดออกก่อนเนาะ อ๋อสิเปิดฝาก่อนบ่ อ๋อเอาได้แล้วฮะ เดี๋ยวเอาบันไดออกก่อนเนาะโจมออกไปพุ่นละ
โอ้มันมัดไว้อย่างคัก
มัดบ่ ต้องแก้ได้เนาะ
ปิดเพลงไง
เออได้แล้ว
เอาเนาะ
บล็อกก้อนอะไรกับ4,000บ่
พอ ดินบล็อกตอนนี้ก้อนละ 4,000 แล้ว เพิ่มขึ้นอีก 200 เนาะ
4,000 ได้กับเดียว
ก้อนหน้านี่ 3,800 เพื่อนบ่พัด
เดี๋ยวนี้4,000เลยเด้อ
ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย 4,000 แล้ววันนี้เนาะ ผูกเฮยละมาเบิ่งแน่
มันมัดไปบ่ เออได้แล้วทำนี่
ปลึกแท้นี่บ่
ได้ เออทางหุ้นบ่
เฮ้ยเพิ่นเปิดให้เบิ่งไปช่องพุ่น
ป้าเจ้า
สียังสียัง สีหยัง
สีเทาบ่
เท้าแลมโบบ่
<laughs> ยังเทาเลยบ่
ไอ้ยาว่าสีคือรถ
ป้าคนก็บอกคือหมู่เพื่อนก็บอกคือหมู่
อ้าว
ได้งามกว่าหมู่เอาบ่แม่
เอาเฮ็ดนี่ได้สาพี่น้องเนาะ
เฮาก็งามคือกัน แถมยังได้สูงกว่าหมู่อีก
อัน เฮ็ดสูงกูหมู่อีกอ๋อบ่แล้วก็อคตินี่ กับส่วนที่เรานี่มันแตกต่างกันนี่หรอเนาะ
แม่
เพราะว่าบ่หนึ่งมานี่พี่น้องนี่ชนลานี่เพิ่นสิแบบนี้ได้ที่เพิ่นคอมเมนต์มาบอกเพราะว่าแต่ว่าเฮาบ่ในความเป็นบุญนะพี่น้องเอ้ยบ่ในบุญในธรรมนี่คือเป็นบุญวาสนาของเรา
โดย แม่น
เฮาสิเฮา
สำหรับเราเฮาอะบ่ไปได้ดอกรู้เล่าอะไรกว่าเขาว่า
บุญลูกเราหั่นแหละ
แม่น
บุญลูกอุ้มชูเนาะคันสิเว้ากัน
ขึ้นมาเบิ่งนู่นล่มอยู่เลยเนาะ ขึ้นมาเบิ่งนู่นเนี่ย เข้านี่ล่มอยู่เลยเนาะ
พอ
กล้ามาล่มอยู่เนาะ
เอาเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ลงคนนะ บ่เฮาลองขึ้นเบิ่งก็ได้ซะบางแน่บ่เสียงเราให้เฮาก็ไปลองเบิ่งว่าลงคนอยู่บ่
ใส่เอาไว้ยาได้ อย่าพึ่งจะน้อยจะขึ้นจะน้อยก่อน ลงมาก่อนลงมาก่อนอย่าเฝ้า จะน้อยจะขึ้นไปเบิ่งน้ำกัน นี่มาเบิ่งนี่ก่อน นี่เบิ่งสีนี่
งามจังซี่เนาะ แต่ว่าคือเขากับคนแน่
ฮะ คน
สีกะ
เราอยากไล่สีดำคนใด
บ่เราฮู้อยู่เรานี่เป็นจังได เราสีดำ
เออหมู่เราจะได้สีดำเหรอ
บ่เราฮู้อยู่ว่าเราเป็นคนแนวใดเราเลยอยากได้สีดำ
เอาคนดำเลยเนาะ
บ่ค่อย
มันจังแบบว่าเดี๋ยวโดนจากทูเทื่อนึง
ทำความสะอาด เอาง่ายๆซะ
แม่นเนาะเพิ่นสิดูดึงได้เนาะ
เอออันสีขาวเลยต้องได้ทูดู
สีขาวนี่ต้องรักษาความสะอาดทุกมื้อได้
มี FC ท่านหนึ่งว่าสมโมเรามักสีดำสลาเอ้ยว่าแต่ว่าบอกเราบ่ต้องห่วงสีดำจังนั้นมันก็ดำเอง
ว่าจะซั่นเนาะ แล้วกาก็บ่บอก
โดย
ว่าบ่ได้เด้เพื่อเราได้แบบนี้เราเปลี่ยนแปลงก็มีได้ โอ้ได้เฮือนงามเราก็อยากให้มันสะอาดให้มันงามเนาะ
แม่นพี่น้อยเนาะตอนนี้ก็ยังเฮายังบ่ได้หรอกเพราะว่า
เอ้าแห้งหก เบิ่งแล้วเว้าแหน่แห้งหกกว่าเก่าว่า
<laughs>
โอ้ยโยกอีไดอยู่สองคนนึง
โดย เอาเนาะถือว่าเป็นเคสแรกที่ได้ฝาเชื้อราแล้วก็โอ้บอกเลยว่า เคสแรกแห่งปีเลยแหละ
พอดีอ้อมเพื่อนเลยบ่
คืนเฮือนซานห้อมจบบ่เลย เหลือแต่ระเบียงข้างหน้านี่ล่ะ แม่นเนาะ
เดี๋ยวล่ะ
ก็มีอยู่15ตับ ก็สิตับละ5ก็สิประมาณอยู่75แผ่น
75แผ่น
หน้าซาว
หาซาว
หน้าซาว ยาว4เมตรน้อยเนาะ
เรือนะ
บ่เป็นหยังคันเดือนนี่ทางห้างเพิ่นส่งคืนได้
ได้
คันเรือบ่เฮือนนั่งยังเด้อ
<laughs> บ่ส่งเพราะว่าส่วนหลายที่ว่าเฮาเฮ็ดที่ผ่านมานี่เดือนนี่เฮาบ่ได้ส่งแต่บ่นี้ถ้ามันเหลือเกินบ่เชียงสิส่งคืนเอาเงินตัวนั้นมาใส่ตัวเติมอย่างอื่น
แม่น
ถ้าว่าเหลือหลายเลยเหลือหรือ2ตับ หรือว่าตับหนึงก็ได้เอ้า แต่ว่าหาก
มันใส่ออก
แต่ว่าเบิ่งนำกันเลยแต่ว่าพอดีก็แสดงว่าบ่เชียงนี่
ตัดจะได้บ่เสียงเนี่ย
สั่งมา
คอยอ่าน60แผ่น
ราคาบ่
แม่น
นี่ล่ะว่าราคาเท่าไหร่
นี่มา70 แผ่น
เขาบังชงคือสิแพงเติบกันบางอย่างว่า
<laughs> บ่ต้องถามก่อนได้
บ่
ว่าเฮากาบ่ถือว่าจิมหัวนี่
เอา ปีที่แล้วอันสร้างเฮือนนี่ล่ะได้สะราคาตอนนั้นเท่าไหร่ซะ
ตัวนั้นบ่จื้อบ่ได้แพงเติบเฮาอ่ะ
<laughs>
แต่โอ้ปีนี้แพงแล้วซะ เพิ่งก็เพิ่งบ่ยัก
บ่ก็มีสินค้าที่บางขึ้นบางอย่างก็บ่ได้ขึ้นได้เพราะปานใดได้บางเครื่องบาง
ขึ้นโต
บางอย่างก็ยังอยู่โตอยู่
อันนี้ได้จากเพิ่นขึ้นบ่
อันนี้ขึ้นเฮือน
ขึ้นเงิน
ฮะ ขึ้นเฮือนเนี่ย
<laughs>
เรื่องนี้เด้
ขึ้นถึงนี่บ่
แม่นขึ้นเฮือน
อันนี้มีแต่ สร้างกับอันยังก็ คนอาศัยเนาะ บ่แม่นเจ้าของดินบ่แม่นเจ้าของเฮือนอีก
อัน เจ้าของทางเพิ่นนี่คือไปใช้ไปค้าขายซั่นบ่
แม่นบอกว่าอย่าไปบ่ไปบ่ได้เฮาสั่งเครื่องไว้แล้วเพิ่นว่า
อ๋อแม่นแล้วเราสั่งเครื่องไว้ต้องไปขายได้บ่มีคนซื้อนี่เน่าทิ่มซื่อๆได้ขาดทุนอีกได้
แม่น เพราะว่าสั่งให้เขา
ทั้งเน่าทั้งเหม็นด้วยได้เนาะ
แล้วก็ฮู้จักความอยู่แล้วว่าเราสั่งให้เขาเฮ็ดให้แล้วบัดบ่ไปเอาก็จังเขาสิด่าหัวอีก
โอ้แม่นนั่นแหละเนาะ สิได้ว่ายังมีในความรับผิดชอบ
แม่น
สูงอยู่เนาะดีแล้วล่ะบ่เป็นหยังเท่านี้ก็มาแล้วก็บ่ได้มีหยังเพิ่มเติมหรอกพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าบ่เชียงมามอบให้เพราะว่าตัวเข้าพานี่จ้างว่ากันอีกทีนึงเพราะว่ายังบ่ทันได้มีค่าจ้างอีกชุดต่อไป
โดย
กับค่าหลังคา เนาะ กับงบหลังคานี่ก็ยังบ่ทันได้
โอ้แก่กูได้นี่
มีมา
ได้บ่ดีแล้ว
อันนี้บ่เชียงชื่อสั่งมาไว้ก่อน
โดย
เก่งแน่
อ๋อเนาะ
ดีแน่ฮู้ว่าหมดหลายเติบแล้วนี่
เอาเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันว่าสิซำไรเนาะ มีจำนวน15ตับ75แผ่นหน้า20ยาว4เมตร สีเทาตาม FC พี่น้องคอมเมนต์มามักสีเดียวกันเลยบ่เสียงพี่น้องเอ้ยทางพี่จะดีเพิ่นก็บ่เอาสีนี้ พอสิตัดกันพอดีหน้าต่างสีขาวเด้ ถ้าหน้าต่างสีขาวเอาลงเป็นสีแดงจังซี่มันก็อีกแนวนึงเนาะ
ขึ้นเป็นเต็มแล้วโอ้ย
บัดมันเป็นบัดมัน อ้อมเบิดพูน ว้าวสวยจังเลยอ่ะ
<laughs> เอาเนาะอันนี้ก็เป็นน็อตนี่แหละ น็อตนี่ก็ซื้อมาน็อตยิง น็อตตัวนี้นี่เพิ่นสิเฮ็ดเวลายิงนี่สิบ่มีหัวโพ สิลิบเลยตัวนี้
เอียงเนี่ย
ลิบแบบว่าเฮามองแบบบ่เห็นเลยตัวนี้เนาะ โอ้ยเนาะบ่มีอันน้ำให้ทางสร้างซ้ำเนาะ น้ำเป็นแพ็คบ่ได้มีบ่ทางน้องหมู่เบิดแล้วบ่
กินบ่ได้แล้วน้ำแข็งแบบนี้นะ ฮ้อนแท้
บ่ได้ซื้อไว้ซ้ำเนาะ
เด้กินน้ำเย็นนี่เรากินได้อยู่
โอ้น้ำเย็นนี่เด้อสร้างเด้อกระติกเด้อ ให้กินน้ำก่อน
เด้อสร้างน้ำเย็นนี่
ทางขนส่ง <laughs> อาบน้ำเลยบ่
ตบเลย
พรมน้ำเลย
อ๋อโชใช่เนาะ แท้นี่บ่ บ่ฮ้อนเอ้าเนาะเนาะ เอาเนาะใครดอกน้ำเพิ่นก็ใส่สะอาดแล้วก็เย็นแน่
ใสงาม
หน้าเพิ่น
โอ้ โห เห็นแล้วเห็นแล้ว
เย็นครับอีนี่น้ำนะ
<laughs>
เย็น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  ใสครับเนาะ
ใสงาม
เย็นบ่
<laughs> เอาเนาะช่วยรถแล้วหน้ากันเย็นๆรถเลย <laughs> ระวังได้หัวเด้อ
มาระวังเด้อออกหน่อยเด้อ
ตั้มอีกเด้
โอ้ได้
ตั้มแล้วนะตั้มแล้วนะบ่ห่วงดอก
ออกมาโป้ได้
เมื่อไหร่ที่จะตัดออกตัดออกแล้วเลย
บ่คันว่าต่ำจังซี่นี่ ทางน้องหมูหรือว่าทางยายหมูนี่เราต้องต่ำหลายกว่าหมูอยู่แล้วเบิ่งนี่ เพราะว่าคางเฮือนนั่น
แต่เผอิญเราเป็นคนระวังนี่หน่อยนึง
เหมือนบ่ ส่วนลายนี่เพิ่นย่างในกระตูบนี่เพิ่นมักชนเลยต่ำต่ำโลดได้
จะเชื่อบ่ว่าคนที่ระวังที่สุดนะแท้งถึกที่สุด ตามดูแต่ว่าคนบ่ระวังนี่บ่ค่อยตามปานใด
คนเดียวคนตัวเตี้ย
เนาะเอาเรียบร้อยเนาะขอบใจเด้อ
ว่าสิหามาเตี้ยอีกแล้วบัดนี้
โดยเอาเนาะพี่น้องเอ้ย บ่ขอบใจหลายๆเนาะมาช่วงกะฮ้อนเอ้าเพิ่นกะ เอาบัดนี้เนาะมาเบิ่งมุมนี้อีกก่อน ก่อนสิขึ้นไปชมเบิ่งทางเทิงเนาะพี่น้องเนาะ พูดคุยนำกันว่าข้างหน้านี่สิเอาประตูนี่กว้างยาวส่ำใดเนาะ ตรงหน้าต่างเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นกระจกใสเนาะมองข้างนอกข้างในทะลุเบิดเลย เดี๋ยว จังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะหาแนวมาปิดมากั้นมาแล้ว
ผ่อนเอาอีกเยอะเลย ตัวนี้เจ๊อีทมา บอกปูนมาจ้ะ
มาสองคันเลยอันนี้เนาะ จะว่าเพิ่นมาส่งเสานั่นบ่จักบ่
ส่งเช้าเลยมายกนำกันเลย
ลงชาวบ้านกันเลยนะมาลงมาอยู่ด้วยกันเลย
โดย เอาถึงหู้บ่ล่ะราคาเท่าไหร่ มาสาบานนี่เบิ่ง
ตับละแสนแสนปลาย
บินก่อน
ตับหนึ่งไหนแสนไหนครับแสนเนาะ
กันแล้ว
เดี๋ยว อะไรมาจับกล้องให้นะ
เอาแพ้คนละตี
ได้เป็นแผ่น ได้เป็นแผ่นนะ
ฮะเนาะ
แผ่นแสน
อย่าให้เขานั่งนะเย็นนะ
นั่งรถได้อยู่ดอกรับน้ำหนักหลายๆไม่ต้องห่วง
ได้เป็นแผ่นแผ่นละแสน
รับรองนั่งรถนี่
เออคันผ่านแค่แผ่นละแสนบ่แม่นดอกแป้นยังแผ่นละแสนเลยอันนี้มันหลายกว่านั้น
นี่เลย เอานี่แหละ
จะเชื่อคอยนี่หลาย
แสนปลายแสนปลาย
จะเชื่อคอยนี่หลาย
สีเทา เดี๋ยวไปเชียงสิจกโทรศัพท์มาเบิ่งก่อนเพราะว่า
ยกก็จะ
บ่แม่นแล้วสิคูณให้พี่น้องเบิ่งนำกันว่าจะ ไม่ธรรมดากับไม้ตัวนี้ราคาแตกต่างกันส่ำใด
เนาะ
อ๋อโชคบิน
ยังบ่ทันเห็นบินเฮือนเลย
มันคือเจ้าของแท้เนาะ <laughs> เงินแตกว่าจัง
แต่ว่า
โอ้ย เอาเบิ่ง เท่าไรเป็นเท่าไร
12,000
12,000 เท่าไหร่
500
510 บาท
12,510 บาท พี่น้องเอ้ย
<laughs>
ถ้าเป็นแผ่นนี่เพิ่นขายให้แผ่นละ160 บาท
160
160 บาท
160
เป็นเงินกีบเฮานี่ประมาณ แสน
แสน
โอ้อยู่โทกันเนาะ
แสดงว่าตับ 1,000 ป้ายตัวนี้
เออ
บ่ ตับหนึ่งน่ะ นี่เด้
1,200
คูณ5ก็ได้นี่ บ่ยากพี่น้องโทรศัพท์มีบ่ต้องใช้อันนี้มัน
บางทีเงินบางโทรศัพท์มีค่ะคุณมันเป็นคือกัน
160นี่เด้คูณหา800 บาท
เหรอ
รับละ800 บาท
เอาเพิ่มราคาขึ้น
เนาะ
เพิ่มราคาขึ้นไป
ที่
แผ่นละ100 ปลายเนาะ
ตับหนึ่ง700เนาะ
แต่ก่อนนี่700ทางเฮือนนี่ล่ะ
ว่า
ตับหนึ่ง
800 บาทกับตับหนึ่ง
750
700ตอนเฮือนเจ้าน่ะ
400,000
ขึ้นน้อยเดียวนึง
ตับหนึ่ง 700หนึ่ง
400,000 400,000ปลายเนาะ
แม่น ถือว่าเพิ่ม
ขึ้นน้อยเดียว
100 เนาะถือว่าปีหนึ่งผ่านไป
เพิ่ม100หนึ่ง
ปีใหม่เข้ามาแพงหนักกว่าเก่าอีก
ปีใหม่ก็ 900แล้วก็ตับละพัน
เนาะ เอาตามนั้นแหละพี่น้องเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ก็ให้เพิ่นมาเบิ่งนำกันนั่นแหล้วอาจจะ สิดีใจนำอยู่ดอกเนาะเพราะว่าเพิ่น
เพิ่นว่า3 โมงเพิ่นได้เพิ่นสิมามื้อนี้
3 โมงเนาะเผื่อเราค้าขายเบิดคือว่าได้เนาะ
แม่น ฮะผู้ใดหาสิขายฮอดผู้แหละเพิ่นว่า ในเมืองพู้นเอาดู
ใจแท้
เนาะเอาซะเนาะตามนั้นแล้วบัดนี้ปักขึ้นไปทางเทิงบัดนี้ไปเบิ่งนำกัน
คือเบิ่งดูนะไป รอดได้บ่
เหลืออีกขั้นตอนหนึงเดี๋ยวคือแจ้งนำกันเนาะ
ว่าเขารอบเลยบ่วะ
รอดได้บ่รอดบ่ได้ก็เทง่ายอย่างเดียวนะรอดเลย
เรียบร้อยเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ใช้ติดยัง
จะได้คือกันแท้
เด้อมันได้เด้อคือสั้นแท้นี่
เบิ่ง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 
โอ้ยสิบ่เกิดอีกแล้ว
เออยังน่ะ
นายถ้าหับจะได้เด้อ
โอ้ยบ่กล้าเลย
เอ้ยสมัครพักกูได้ขึ้นมา
บ่กล้าหับเลยนี่นะ
ถ้าหับจะได้เด้อ
จำกระเป๋าแบบกระเป๋าปูทิ่มลงมาหาทิ่มลงแล้ว
ทุเนาะ
มารอดมา
ก็ได้กินสิบ่ล้ม
มาเบาบาปหลาย
ล้มบ่
โอ้ยมันก็ไก่ล่มไปแล้วเอาไปแล้วมันก็ล่มเลยเนาะ
ล้มเช็ด
เอ้ย
อ่ะเนาะหนึ่งสอง
ตะแคงนี้
นี่โอ้ยมันก็
ฮึบ
โอ้
ไก่ล่มเลยพุ่นน่ะ
ยตะแกรงกับพอดีเต็มหมดเลย
บอกเต็ม
ใช่
เกือบหัก
ยังมึงล่าเด้อพุ่นน่ะ
ลมบ่ลมบ่
เนี่ย
พุ่นน่ะ
ใช่น่ะ
พุ่นน่ะ
โอ้
โอ้ยเนาะมันก็ล่มหลายเลยเนาะ
ลมอยู่บ่
เฮาอะซำนี้แต่ถ้าสามโมต้องมีท้องซำนี้
เออได้อยู่ดอกเออ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องเนาะโอ้หายเป็น
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
บ่เขาลองแบ่ง
ห่วงแล้วซะ
เออบ่เป็นห่วงนะได้อยู่เออ
ท้องกันดู โอ้
เพราะว่าน้องโมกับเวลานี่อ่ะเนาะสูสีกันอยู่
ว่าสมมติว่าสมมติท้องน้องมูนี่อ่ะ
เออ
โอ้ยโทรศัพท์สิแตก
ได้ ได้ได้ได้เนี่ย
เนี่ย
ใช้เฮ็ดย่างเขาไม่อยู่ไหล่ะเฮ็ดย่างเขาไม่อยู่
ฮะ
เอาไปตากเสื้อผ้าดูไปชมวิว
เนาะ
เอ๊ะ
เอียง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 โอ้
โอ้ยน่ะโอ้ยกระเป๋าโอ้ย
เฮ็ดเอียงเอาเลย
เฮ็ดหยัง
เออ
นี่โอ้ยน่ะ
โว้ย
โอ้ยคือเป็นตะยาแท้
มา
เอาจะใส่มันบนักแล้ว
ได้อยู่เนาะ
ขอตอนนี้แหละเฮามาลองกันให้มีคนมาขอนี่ว่า
บ่ลองอิงตามนะ
โอ้ยลาย
อิงตามมันแบบว่าที่ได้มั่งหรือบ่ได้มั่งนะ
ได้แล้ว
เอาเนาะโอเคบาทนี้พี่น้องเอ้ยไล่แล้วไล่แล้ว
เพราะว่าเราบ่ได้มายืนอยู่นี่ซื่อๆดอกแล้วก็นั่นซื่อ
เออมันก็กว้างเติบอยู่เนาะมันก็บ่แคบเลยเนาะ
ไล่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 งามเนาะ
งามงามงาม
เอาโอเคใช่พี่น้องตัวนี้ผ่านไปมีแต่ว่าตัวนี้ เฮ็ดระเบียงมันนี่จับตัวนี้ให้มันแน่น
แม่น
ตัวนี้เฮาก็เอาผามาตอกปิดเลย ตัวนี้จังว่ากันอีกทีนึงตัวนี้
นี่เลยบอกกันไหน
เลยบันไดนี่เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเนาะช่วงนี้แหละ
มันไหลมันกว้างอยู่แล้วคันไหล มันไหลมันอยู่ตกที่พี่
เออคันเอาคันใดตัวนี้หันรับรองเงินอะไรนี้แล้วสมองกับปากกล้าขึ้น
อะไรก็สิประมาณนี้ตัวนี้ก็ต่อระเบียงเอาตัวนี้
อันนี้ออกมานี่มันมีเสาอีก
สิใส่เสาตัวนี้อีกตึกนี่ก็ใส่ระเบียงเนาะ
เสาตัวขนาดนี้
พอดีได้พี่น้องเอ้ยเสาต่อบันไดเด้ชี้ลงไปพุ่น
เออลงมานี่ได้นี่เสาลงมา
ใส่อีกตัวหนึงเสาบันไดโค้งพุ่นเนาะ
คันไดอยู่พุ่น
โอ้คักคักคักเน่นพี่น้องเอ้ยอุ้ย อ่ะบานนี้เนาะ
ได้บ่
ตัวนี้ได้
อยากได้ทำท่าอยากได้ให้เบิ่งดู
มาต่อตัวนี้บานนี้ตัวนี้นี่
ทำท่าอยากได้ให้เบิ่งดู
เฮ็ดบานประตูคู่ สิเป็นกระตูแบบว่าเปิดข้างสิเด้
ประตูเลื่อนบ่
ประตูเลื่อน
ว้าว นั่นน่ะ
สิเฮ็ดประตูเลื่อน
ธรรมดาแล้ว
เฮ็ดประตูเลื่อนแต่ว่า ความกว้างความยาวนี่
เลื่อนขึ้นตัวนี้เนาะ
แม่นแบบเดียวกัน
เลื่อนแบบเดียวเบิดเลย
ไร
กว้างยาวก็ประมาณเมตรหนึงก็
อยากได้บ่
อยากได้อยากได้
อยากได้อยากได้
เลือกภาพมาออกมาเนี่ย
แต่ว่าอันความห้องนี่3 เมตรเนาะ
บ่ฮอด
เบิ่งใช้เม็ด
มีแต่ว่า ลองหานเบิ่งบัดนี้หัดตีแบบไว้เด้อตีแบบโครงห้างไว้แหละ ตัวนี้เดี๋ยวจังค่อยว่ากันพี่น้องเอ้ยงบมาเมื่อไหร่จัง ให้ทางบริษัทเพิ่นมาติดตั้งให้ นี่เนาะ
2 เมตร 76
โอ้ลมเนาะเย็นคักเราขึ้นมาเทิงพี่2 เมตร 76เนาะลองหานเบิ่งบัดนี้ข้างหนึงก็สิ เพราะว่าเฮาเปิดข้างสิเด้ย่างเข้ามาได้เปิดข้างเข้าไปสิเลย มีแต่ว่า มีแต่พี่น้องให้สร้างเพิ่นใครอยู่ดอกนี่สร้างมาแต่เวียงจันทน์นี่ มีประสบการณ์หลาย
สั่งมาเวียงจันทน์
สั่งมาเวียงจันทน์
เพราะเพิ่นผ่าน
เฉพาะอะไรสีผมจะบ่คือหมู่
น้ำกันน้ำกัน
ก็
ให้เพิ่นวัดเบิ่งเนาะว่าสิ ความกว้างยาวส่ำใด ต่อกันไว้
ชุดบ่คุณเว้ย
เจ้าตอกกับเจ้าเบิ่งแน่เตะตะปูเอง
เอาค้อนแล้วตอกไว้วัดไปรถแต่ว่าเอาจังเบิ่งมัน อันนี้เครื่องกลางแล้วนี่เนาะ
เจ้า
ลองเฮ็ดประตูบัดนี่เอาสีกว้างส่ำใด
เม็ดเอาเบิ่งเม็ดเม็ดปลายได้ไหม
ที่แม่นนึง
เม็ด10
แม่นนึงเนาะ
หน้าเม็ด
พี่เม็ดหนึง
บอกกันว่าพื้นว่าพื้น
หน้าเม็ดตัวนี้นี่สิประมาณนี้เนาะ
เจ้าคำว่าแม็ดนึงเลย
เท่ากับ2 เมตรเนาะ มาพี่ได้บัดนี่2 เมตรอยู่ไส2 เมตร เออพอดีเนาะ
พอดีบ่
2 เมตรพอดี
พอดีงามบ่
พอดีงามพอดีกับประตู
พอดีงามเนาะยังไงเนาะ
ได้อยู่ดอกเพราะว่าเฮาสร้างให้ทางเพิ่นมา ติดตั้งเองเด้ ตัวนี้นะเฮาบ่ได้
แม่น
บัดนี้สูงเท่าไหร่บัดนี้
เฮ็ดเป็นสำเร็จรูป
ความสูง
ความสูงนี่ก็สิ
ซ้ำกันนะที่ซ้ำกันนี่
บ่ต่ำบ่ติต่ำ
บ่
ตามโพดนั่นน่ะนั่นตัวนั้นน่ะ
ต่ำพุ่นเนาะ
ตู้อย่างนี้ต้องเอาขึ้นสูงแหน่จักหน่อยได้เนาะ
ประมาณ2เมตร
สูงต่ำ
2เมตรเลยโอเค
เอาสูงกว่า
เมตร80เนาะ
เมตร80
ดึงจากลงมาพุ่นลงมาประมาณเท่าไหร่ซะ
อันนี้เม็ดพระชันนี่เม็ดพระดึงลงมา ตู้นี่
ใส่ลองเบิ่งอยู่ให้
เจ็ดหกบ่บ่6 7บ่กินน่ะ
เอาเท่าไหร่ล่ะความสูงความยาว
เมตร 7ก็พอแล้ว
เมตร 94
เนาะ
เมตร94เลย
เมตร 7ก็พอแล้วเฮาบ่ได้สูงถึงขนาดนั้นเอาเมตร 7ก็พอแล้ว
แต่ว่าไปว่าให้มันหานไปว่าให้มันเบิ่งงามหั่นนะ
พอเฮาจะเข้าพามันจะเข้าแบบเดียวกันนั่นนี่จะลื่นมันขึ้นบ่ได้
เอาซ้ำกันพอดีเลยนะนี่ทำกันกับตัวนั้น
เอาทอดกันเลยเนาะ
มีแต่ซ้ำนี่ได้
จะเบิ่งความสูงให้ก็ฮะ พอดีงามเลยกันนะฮะ
เข้าพาเลยเข้าพามันจะมาตามตัวนี้นะ
ความสูง อ๋อความสูงแลสิ
ตามนี้เลย
เอาตามนี้เลย
ทำนี่เนาะ
เป็นงามเนาะ
อ๋อก็บ่ได้ต่ำปานใดเนาะ
งามแล้ว
แม่น
อันสูงเท่าไหร่นะ
เม็ด
แม่
เมตร96 94
94เลย เม็ด 94เลย
อันจากขึ้นไปตัวนี้ได้
เจ้า
โอเคนะตามนั้นละสั
94เลย
มันจะงามมันเพียงกันมาเลย
มันสิได้ระดับเดียวกันเลยเนาะ
มันไปจะรับเดียวเลยเนี่ย
ระดับเดียวกันเลย
161ก็พอได้
หมดแล้วเอาเท่ากันแล้ว
เอาเนาะ
บ้าไปสูงเมตร 80พู
โอเคพี่น้องเอ้ย
เมตร80
เอาฝาก
ตกลงปรงใจเนาะพูดคุยนำกันเรียบร้อยรายละเอียด
40 แล้ว
โอ้มาเปิดเบิ่งอยู่หายละคักอยู่บ่
บ่
ระวังเด้อคอยเด้อ
ป้าก็เปิดประเดี๋ยวเขา
โอ้ช่างเพิ่นยิงน็อตไปแล้วบ่ต้องห่วงหรอก อันนี้มุงลวดนี่นะ
กันยุงอันเนี้ย
กันยุงกันยุงกันยุงลาย ลายกูเสือ
มันล็อกเห็นบ่มันล็อกน่ะเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมา
ใช่
บ่มันล็อก
นี่ตัวล็อกนี่ เฮ็ด
นี่อะไร
ดึงลงมา
ก็ง่ายลงมาติ
ไงนี่
ดึงมาสิ
นี่นะ
โอ้ยเป็นนอกแห้งเลยจ้ะ
เฮ็ดใช้ว่านี่
เกือบไปแล้วไม่ประตูเขา
รุ่นไหน
อาจจะยังติดอยู่เพราะว่ายังมีเจี้ยอยู่
เจีย
มีแต่ว่านะ เพราะว่ายันลมพัดเด้เพราะว่ายังบ่ทันได้เข้าพาพี่น้องให้มันแน่นก่อนแล้วเราจังค่อยแกะเอา
นี่นี่นี่
มาเปิดทางนี้เนาะ
นี่
โอ้
ตาตา ยินดีใจนำเด้อ
ลงไปเด้อไปเด้อ
ดีใจเจ้าของเงินใจดีใจ
ดีใจดีใจ
ดีใจนำไปเลยเนี่ย
จัก
เอาแล้วพี่น้องเนาะมีแต่ว่า เรื่องฮู้กันนั่นแหละเนาะ
ว่าถ้าชิดอกข้างนี้ได้ใส่ได้
ตัวเดียวกันเบิดเลยล่ะ
ล็อกกันแน่ล็อกล็อกกันแน่
ล็อกตัวลำนี่ตัวเดียวกัน
ล็อกล็อกเดียวกัน
ล็อกตัวเดียวจบเลย
อันนี้
แม่นจบคู่เลย
เนาะ
แต่ แต่สมัยก่อนนี่เพิ่นสิล็อกอยู่ข้างนี่ตัวเดียวอัน
แม่นเขาเห็นเคยแต่นี้
หลายสิล็อกอยู่ข้างนี่บัดนี้เพิ่นเฮ็ดมาตัวเดียวจบเลยบัดนี้
ตะกี้เขาเห็นแต่นี้
แม่น
ปลดล็อกก็เปิด
อันนี้เพิ่นสมัยใหม่เด้ตัวนี้
นี่เขาเห็นใหม่นะ
เพิ่นเฮ็ดออกแบบมาใหม่พี่น้องนี่แหละ คือว่าเปิดตัวล็อกตัวนี้นี่เปิดได้สองข้างเลย
เจ้าของเงินเป็นหูหรือบ่เนาะเปิดปิดอะไรนี่
โอ้อันนี้เพิ่นสิศึกษาบอกเราก็บ่แม่นง่ายนี่กะ โอ้พี่น้องเอ้ยว่าแล้วก็เนาะ เอาอีกจังว่ากันพุ่นแหละ
โดย
เอาเนาะโอเคแล้วพี่น้องเด้อบัดนี้เนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย2 โมง
ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงใช่ไหม
3 โมงแหละ กินแล้วบ่เสียงเนี่ยมีแต่ว่าสิไปส่งน้องเพิ่นก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย เดินทางไปเวงานอยู่ ฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะทางบ่าวพาอารุณ นี่ก็มอบทางหน้าที่นี้ให้ทางพ่อตาทีมงานเพิ่นดำเนินการต่อบัดนี้เนาะ บ่เสียงสิได้ไปก่อนได้บัดนี้พบพ้อกันถ้างั้นก็ค่อยค่ำลงแรงพุ่นเด้อบัดนี้เด้อ
สบายดี
เอ้ยเอาเนาะ โดยอ่ะทางเวลานำเด้อ
จับแต่โทรศัพท์ห้อน
ฮ้อนเอ้าเนาะ โอ้ตาย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ว่าสิลาพี่ลาน้องก่อนบ่เสียงกับพี่น้องเนาะกับภาพบรรยากาศอยู่เทิงเฮือนของทางน้อง ยายหมูเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย จบอยู่นี่เลยมานี่พี่น้องเนาะอ่ะมีแต่ว่าสำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะตั้งแต่ต้นจนจบ เนาะเสียงก็ต้องขอบคุณทาง พี่ลอยเนาะพร้อมด้วยครอบครัวเด้อเนาะอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเนาะที่ได้มอบหมายทางหมู่เสียงนี่เป็นสะพานบุญให้เด้อเนาะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเป็นกำลังใจให้ทางหมู่เสียงตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะโดยมื้อนี้กับหมู่เสียงลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนาธุรกิจการงานการค้าการขายต่างๆเนาะก็ขอให้ราบให้ลื่น ให้มีโชคมีชัยตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ย้อนไว้อีกย้อนไว้อีก